สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเปิดตัวสินค้าใหม่จาก Milwaukee อีกครั้งนะครับ รอบนี้เรามากับ M18 FBL G3 หรือว่าเครื่องเป่าใบไม้ไร้สาย M18 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมาแทนรุ่นเก่าที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ตัวนี้นะครับให้ปริมาตรลมมาเยอะมากๆเลย อยู่ที่ 14.2 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ตัวมอเตอร์หรือใบพัดเขาเนี่ยสามารถหมุนที่ความเร็วรอบสูงสุดเนี่ยที่ 21,000 รอบเลย ซึ่งแรงมากๆ ความเร็วลมที่ออกไปอยู่ที่ 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้มีระดับเสียงที่ค่อนข้างเบาเลย อยู่ที่ 92.6 เดซิเบลเท่านั้นเอง ก็เวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะรบกวนบุคคลที่เราทำงานอยู่ใกล้ๆ ตัวนี้น้ำหนักเบาด้วยเพียงแค่ 2.8 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ซึ่งตัวสวิตช์สามารถปรับความเร็วรอบได้ เวลาจะทำงานก็คือกด เพียงแค่ไม่ถึง 1 วินาทีเนี่ยก็สามารถทำความเร็วลมสูงสุดได้แล้ว หากเราต้องการที่จะล็อกความเร็วลมด้านบนนะครับ จะเป็นสวิตช์แบบสไลด์ เพียงเราสไลด์ขึ้นนะครับ เขาก็จะล็อกความเร็วลมไว้ โอเคครับ หากท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Milwaukee ได้ทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ